หลวงปู่ทองสิริมังคโลตอนนั้นท่านอายุ เก้าสิบหก แล้วนะครับ ท่านก็เดินทางไกลจากเชียงใหม่เลยนะ มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลครบ หนึ่งร้อย วันของสมเด็จที่วัดพิชัยญาติ
โห อายุ เก้าสิบหก ยังเดินทางไกลขนาดนั้น
ครับ การเดินทางครั้งนี้แหละครับที่เป็นจุดสำคัญ
แล้วในงานวันนั้นก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น คือหลวงปู่ทองท่านเรียกดอกเตอร์พัชกุลเข้าไปหาเป็นการส่วนตัว
ครับผม
แล้วก็ใช้พัดเคาะศีรษะเบาๆสามครั้ง แล้วก็พูดเหมือนออกคำสั่งเลยว่า สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันถึงเรื่องราวหนึ่งที่เอ่อเปิดเผยขึ้นมาหลังการมรณภาพของบุคคลสำคัญนะคะ
ครับผม
คือการจากไปของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ครับผม
มันมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้น
เป็นความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมากเลย ทั้งศรัทธา ความพยายามเอ่อเหตุการณ์ที่ดูเหนือธรรมชาติ แล้วก็การสืบทอดเจตนารมณ์ทางธรรมครั้งสำคัญ
ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มานี่ เหมือนกับว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จากแค่การถวายที่ดินผืนหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อน จนกลายมาเป็นสถาบันใหญ่โตได้
ครับ เริ่มต้นกันที่เอ่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ดรพัสกุล โสพลอนันตกิจ ท่านสื่อที่ดินเกือบ สี่สิบ ไร่
ใช่ค่ะ ที่กำแพงแสนนครปฐม ตอนแรกเลยเนี่ย ท่านถวายให้หลวงพ่อพระมหาบรรจบขันติโก พระราชวชิระเวที เพื่อจะสร้างวัด
อ๋อ ตั้งใจสร้างวัด แต่เหมือนมีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ
ใช่ค่ะ คือตามข้อมูลเนี่ย หลวงพ่อท่านบอกว่า ท่านมีนิมิต เหมือนมีเสียงกระซิบตอนภาวนาบอกว่า เอ่อ ท่านไม่ต้องทำอะไร คนมีศักดิ์จะมาทำเอง
โห นี่มิตรบอกแบบนั้นเลย
ค่ะ ท่านก็เลยตัดสินใจยกเลิกแผนสร้างวัดไปก่อน แล้วก็อยู่ที่นั่นรูปเดียว ปลูกป่ารอไปเรื่อยๆ ตามนิมิตนั้นล่ะค่ะ
รอนานแค่ไหนครับเนี่ย
เอ่อ สิบห้า ปีค่ะ
สิบห้า ปีหูนานมากนะครับ แล้วเรื่องมันมาเคลื่อนไหวอีกทีตอนไหนครับ
ก็คือข้ามมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยค่ะ มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าบังเอิญมากๆ คือดอกเตอร์พัสกุล ท่านได้ไปเจอกับท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิราจารย์ แล้วก็รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ Wate bunnakornkul เป็นครั้งแรกเลย
เจอกันที่ไหนครับ ไม่ได้นัดกันไว้
ไม่ได้นัดค่ะ ไปเจอกันในงานสวดพระอภิธรรมอุทิศกุศลถวายแด่สมเด็จพระพุทธชินวงศ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ครับผม
มันมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้น
ซึ่งเรื่องนี้จะเชื่อมโยงไปถึงหลวงปู่ทอง สิริมังคโลแห่งวัดพระธาตุศรีจอมทอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบทบาทของดร.พัสกุลโสพลอนันต์กิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างไม่น่าเชื่อ จากบันทึกมรดกธรรมและเหตุอัศจรรย์นะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ เรามาค่อยๆคลี่คลายเรื่องนี้กันดีกว่า
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ สมศักดิ์อุปสโม ณ ศาลาปฏิบัติธรรม สมเด็จพระพุทธชินวงศ์สภา วัดพิชยญาติการาม เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร ซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยโรคหัวใจขาดเลือด สิริอายุ เจ็ดสิบแปด ปี พรรษาที่ ห้าสิบแปด ในโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาส่วนพระองค์ที่หน้าโกศศพด้วย
เหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับดร.พัสกุลโสพลอนันตกิจ ซึ่งหลายท่านอาจจะทราบว่าท่านเป็นศิษย์ที่อุปถัมภ์เจ้าประคุณสมเด็จมานานมากนะครับ
นานขนาดไหนคะ
โอ้โห กว่า สามสิบ ปีเลยครับ ตั้งแต่สมัยท่านยังอยู่ที่วัดชนะสงคราม จนท่านย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติ คือใกล้ชิดมาก
ใกล้ชิดขนาดนั้น แต่กลับมีเรื่องที่ท่านเพิ่งมารู้ที่หลังเหรอคะ
ใช่ครับ นี่แหละคือประเด็นสำคัญ คือเรื่องเกี่ยวกับพุทธโฆษที่ดร.พัสกุลไม่เคยทราบมาก่อนเลย ตลอด สามสิบ กว่าปีนั้น
หรอคะ น่าสนใจจังค่ะ แล้วเรื่องมันเริ่มยังไงคะที่ไหนเอ่ย
เรื่องมันเริ่มที่วัดพิชัยญาติเลยครับ ในช่วงงานบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมถวายเจ้าพระคุณสมเด็จนี่แหละครับ
ค่ะ
คือวันนั้นเนี่ย ดร.พัสกุลท่านก็อยู่ในงานตามปกติ แต่ท่านไปสังเกตเห็นพระรูปหนึ่งเข้า
พระรูปไหนคะ
คือพระธรรมวชิราจารย์ครับ ท่านบอกว่าเคยเห็นหน้าตามกิจกรรมวัดบ้าง แต่ไม่รู้ชัดๆว่าเป็นใครมาจากวัดไหน
อ๋อ แค่คุ้นๆหน้า
ประมาณนั้นครับ แต่ที่มันเอ่อทำให้ท่านเอ๊ะขึ้นมาเนี่ย ก็คือพระรูปเนี้ยกำลังยืนสั่งการพระเณรในวัดพิชัยญาติอยู่เลยครับ สั่งงานได้คล่องแคล่วมาก
อ้าว ทั้งที่ไม่ใช่พระในวัดโดยตรงเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ นั่นแหละครับที่ทำให้ดร.พัสกุลสงสัยว่า เอ๊ะ ท่านเป็นใครกันนะ ทำไมถึงมีบทบาทมีอำนาจสั่งการในวัดนี้ได้
ก็เลยต้องถามสินะคะ
ถูกต้องครับ ท่านก็เลยเดินไปถามพระเณรแถวนั้นเลย ถามตรงๆเลยว่า พระที่ยืนพูดอยู่ด้านหน้ารูปนี้เป็นใคร อยู่วัดไหน ทำไมจึงออกคำสั่งให้พระที่วัดนี้ให้ทำงานได้
แล้วคำตอบคืออะไรคะ
คำตอบที่ได้เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลย พระเณรก็ตอบว่า อ๋อ พระรูปนั้นคือพระธรรมวชิราจารย์ครับ ท่านเป็นถึงรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
โห ตำแหน่งใหญ่เหมือนกันนะคะ
แล้วตอนนั้น ดร.พัสกุลท่านก็กำลังคิดเรื่องทำบุญต่อพอดีด้วย
ค่ะ กำลังคิดอยู่เลยว่าจะหาพระสงฆ์รูปไหนที่แนวทางคล้ายๆท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ
จังหวะพอดีเลยนะครับ การศึกษา
การศึกษา การศึกษาที่ไหนคะ
ที่สถาบันแห่งหนึ่งครับ ซึ่งมีชื่อว่าบาลีศึกษาพุทธโคตร
บาลีศึกษาพุทธโฆษนี่เองเหรอคะ ชื่อที่ดร.พัสกุลเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก
ครั้งแรกจริงๆครับ ในวันนั้นเลยทั้งที่แบบว่าอุปถัมภ์เจ้าประคุณสมเด็จมาตั้ง สามสิบ ปี ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย
น่าแปลกใจมากเลยนะคะ ใกล้ชิดขนาดนั้นไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ในงานเดียวกันเนี่ยท่านยังเห็นอีกท่านหนึ่ง คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เวช bunnakornkul ซึ่งเป็นศิษย์ฝ่ายฆราวาสกำลังทำหน้าที่สำคัญอยู่ด้วย
อ๋อ ท่านอาจารย์เวช ท่านทำอะไรบ้างเขาวันนั้น
ท่านอาจารย์เวชเนี่ยนะครับได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนศิษย์เข้าเฝ้ากราบบังคมทูลถวายรายงานแด่กรมสมเด็จพระเทพ ตอนที่เสด็จในพิธีสรงน้ำศพพระราชทาน
ค่ะ
และท่านก็ยังทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานด้วย ซึ่งในบทบาทพิธีกรเนี่ยท่านก็มีการกล่าวถึงงานเกี่ยวกับคัมภีร์บาลีต่างๆ ที่จัดการศึกษาอยู่ที่พุทธโฆษอีกแล้วครับ
โอ้โห ยิ่งตอกย้ำชื่อพุทธโฆษเข้าไปอีก ทั้งจากบทบาทของพระธรรมวชิราจารย์ ทั้งจากคำพูดของอาจารย์เวช
ใช่ครับ กลายเป็นว่าชื่อที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน กลับถูกพูดถึงโดยบุคคลสำคัญถึงสองท่านในงานเดียวกันเลย
แสดงว่าพุทธโฆษนี่ต้องเป็นงานที่สำคัญมากๆ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านทำไว้ จุดเริ่มต้นนี่คือเกิดขึ้นหลังสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ท่านมรณภาพไปไม่นานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย หลวงปู่ทองสิริมังคโลตอนนั้นท่านอายุ เก้าสิบหก พรรษาแล้วนะครับ ท่านก็เดินทางไกลจากเชียงใหม่เลยนะ มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลครบ หนึ่งร้อย วันของสมเด็จที่วัดพิชัยญาติ
โห อายุ เก้าสิบหก ยังเดินทางไกลขนาดนั้น
ครับ การเดินทางครั้งนี้แหละครับที่เป็นจุดสำคัญ
แล้วในงานวันนั้นก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น คือหลวงปู่ทองท่านเรียกดอกเตอร์พัชกุลเข้าไปหาเป็นการส่วนตัว
ครับผม
แล้วก็ใช้พัดเคาะศีรษะเบาๆสามครั้ง แล้วก็พูดเหมือนออกคำสั่งเลยว่า ให้ไปรับมรดกธรรมของสมเด็จที่พุทธโฆษ
ประเด็นที่น่าสนใจมากๆคือดอกเตอร์พัสกุลเนี่ยท่านไม่เคยได้ยินคำว่าพุทธโฆษมาก่อนเลยนะครับ
อ้าวเหรอคะ ทั้งที่เป็นศิษย์ใกล้ชิด
ใช่ครับ เป็นศิษย์ที่อุปถัมภ์สมเด็จมาหลายสิบปี แต่สมเด็จเองก็ไม่เคยพูดถึงหรือบอกบุญเกี่ยวกับงานที่พุทธโฆษเลย ซึ่งพุทธโฆษนี่คือสถานศึกษาพระบาลีที่สมเด็จท่านก่อตั้งเอาไว้นะครับ ดอกเตอร์พัสกุลไม่เคยทราบเรื่องนี้เลย
อืม เป็นเรื่องที่แปลกนะคะ ศิษย์ใกล้ชิดกลับไม่รู้ แต่หลวงปู่ทองที่อยู่เชียงใหม่ กลับทราบ แล้วก็ยังมาชี้ทางให้ด้วย
ครับผม
แล้วเรื่องมันก็น่าติดตามขึ้นไปอีก เมื่อหลังจากเหตุการณ์นั้นแค่ไม่ถึงสองเดือน หลวงปู่ทองท่านก็มรณภาพ
ถูกต้องครับ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โอ้โห
ก็เลยทำให้มองได้ว่าการเดินทางมากทมครั้งนั้นของท่าน กับการมอบหมายเรื่องมรดกธรรมให้ดอกเตอร์พัสกุลเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นภารกิจสุดท้ายที่ท่านตั้งใจมาทำหรืออาจจะมี คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างกับสมเด็จไว้ก็ได้
เป็นไปได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองท่านนี่เป็นยังไงคะ เห็นว่าสนิทกันมาก
ครับ ถึงแม้อายุพรรษาจะห่างกัน สิบแปด ปี แต่ว่าท่านสนิทสนมกันมากเคารพนับถือกันเหมือนพี่น้องเลย เพราะว่ามีอัธยาศัยโน้มไปทางพระกรรมฐานเหมือนกัน
พระกรรมฐานก็คือการปฏิบัติฝึกฝนจิตใจวิปัสสนาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การที่หลวงปู่ทองซึ่งท่านทรงภูมิธรรมด้านนี้มากๆเนี่ยอาจจะเห็นเหตุปัจจัยอะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีวาระจิตที่สื่อถึงกันกับสมเด็จ อันนี้ก็เกินที่เราจะคาดเดาได้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ก็ทำให้คำสั่งนั้นมันดูมีน้ำหนัก มีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีก
แล้วตกลงมรดกธรรมที่หลวงปู่ทองพูดถึงมันคืออะไรกันแน่คะ ตอนนั้นดอกเตอร์พัสกุลท่านก็ยังสงสัยอยู่
ครับ ท่านก็สงสัยและท่านก็ทำตามคำหลวงปู่นะครับ คือเดินทางไปที่บาลีพุทธโฆษ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปพบกับพระธรรมวชิราจารย์ แล้วก็อาจารย์เวทที่นั่น ก็เลยได้ความกระจ่างว่า มรดกธรรมที่หลวงปู่พูดถึงเนี่ยหมายถึงงานหลักที่สมเด็จท่านดำริไว้
งานหลักที่ว่าคือ
ก็คือหลักสูตรคัมภีร์บาลีสถาวิเศษ แล้วก็งานส่งเสริมด้านกรรมฐานครับ เป็นหัวใจสำคัญเลยในการรักษาทั้งปริยัติและปฏิบัติในพุทธศาสนา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอทราบความหมายแล้วก็มีเรื่องน่าอัศจรรย์ตามมาอีกใช่ไหมคะ เรื่องรถ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้ดร.พัสกุลท่านเล่าไว้เลยว่า หลังจากที่ท่านทราบเรื่อง แล้วก็ถวายปัจจัยเบื้องต้นไป สองแสน บาทในวันนั้น พอกลับบ้านเท่านั้นแหละครับ รถเบนซ์ S-Class คันใหม่เอี่ยม
ค่ะ รถใหม่ๆเลย
สตาร์ทไม่ติดครับ
อ้าว จริงเหรอคะ รถใหม่เนี่ยนะ
ครับผม สตาร์ทไม่ติดซะงั้น ต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้านแทน แล้วพอเอารถเข้าศูนย์ไปเช็คที่หลังนะครับ ปรากฏว่าปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเสียเลย
โห แปลกมากค่ะ
เหตุการณ์นี้มันกระทบใจดร.พัสกุลมากๆเลย ท่านเล่าว่าคืนนั้นนอนไม่หลับเลย คิดทบทวนตลอด
คิดถึงคำสั่งของหลวงปู่ทองแล้วก็เรื่องรถสตาร์ทไม่ติดนี่เหรอคะ
ใช่ครับ จนท่านเกิดความคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นเพราะเราทำบุญน้อยไปหรือเปล่าสำหรับงานที่สำคัญขนาดนี้ของสมเด็จ หรืออาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาอะไรทำนองนั้น ให้เห็นความสำคัญของมรดกธรรมมากขึ้น
ความคิดนี้ก็นำไปสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่เลยสินะคะ
ครั้งสำคัญเลยครับ เมื่อดร.พัสกุล ท่านนิมนต์พระธรรมวชิราจารย์ กับจารย์เวทเดินทางไปร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพหลวงปู่ทองที่เชียงใหม่
ค่ะ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง
ครับผม ณ ที่นั้นต่อหน้าพิธีศพหลวงปู่ทองเลยนะครับ ท่านก็ประกาศปวารณาตัว
ปวารณาว่าจะอุปถัมภ์งานมรดกธรรมอย่างเต็มที่
ใช่ครับ และก็เปลี่ยนยอดถวายปัจจัยจากเดิม สองแสน บาท
เพิ่มเป็น
เพิ่มเป็น สาม ล้านบาทครับ
โอ้โห จาก สองแสน เป็น สาม ล้าน
ยังไม่พอครับ ท่านถวายรถตู้ใหม่ป้ายแดงอีกหนึ่งคันด้วย
สุดยอดเลยค่ะ
และที่สำคัญที่สุด คือท่านถวายที่ดินอีกสองไร่ที่อำเภอนครชัยศรี
เพื่อใช้เป็นที่ตั้งโครงงานมรดกธรรมโดยเฉพาะเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ เพื่อให้งานมรดกธรรมของสมเด็จดำเนินต่อไปได้
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เป็นลำดับเหตุการณ์ที่น่าทึ่งจริงๆ
ครับ จากเจตนาของสมเด็จที่อาจจะไม่ได้บอกใครไว้ชัดเจน มาสู่ภารกิจสุดท้ายของหลวงปู่ทอง แล้วก็การเข้ามาสานต่อแบบเต็มตัวของดร.พัสกุล ผู้ซึ่งเออตอนแรกไม่ได้รู้อะไรเลย แต่กลับถูกเชื่อมโยงด้วยเหตุการณ์แปลกๆ
ใช่ค่ะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างนำทาง แล้วการอุปถัมภ์ครั้งใหญ่นี้ มันส่งผลต่อภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจอีกครับ คือการเข้ามาของดร.พัสกุลเนี่ยไม่ใช่แค่สานต่องานที่พุทธโฆษเท่านั้น แต่มันเป็นจุดประกายให้เกิดการพัฒนาที่ดินผืนใหญ่อีกผืนหนึ่งเกือบ สี่สิบ ไร่
ที่ดินผืนไหนคะ
เป็นที่ดินที่ท่านเคยซื้อถวายพระอาจารย์ของท่าน คือพระมหาบรรจบขันติโก หรือพระราชวชิรเวทีไว้นานแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อ๋อค่ะ
แต่พระมหาบรรจบท่านไม่สร้างอะไรเลย ท่านบอกว่ารอผู้มีบุญบารมี หรือรอผู้มีศักดิ์มาทำตามนิมิตของท่าน พอท่านตัดสินใจอุปถัมภ์งานมรดกธรรมเต็มที่ ท่านก็นึกถึงที่ดินผืนนี้ แล้วก็ได้นิมนต์พระธรรมวชิราจารย์ กับจารย์เวทไปคุยกับพระมหาบรรจบพระราชวชิรเวที ขอที่ดินผืนนั้นมาใช้ประโยชน์เพื่อพระศาสนา
แล้วปัจจุบันที่ดินตรงนั้นเป็นยังไงคะ
โอ้โห เปลี่ยนไปมากครับ จากที่ดินเกือบ สี่สิบ ไร่ที่มีพระหลวงตาอยู่รูปเดียว ตอนนี้ขยายเป็นเกือบ สองร้อย ไร่แล้วครับ ภายในเวลาแค่ สี่ถึงห้า ปี
ไม่น่าเชื่อ แล้วสร้างอะไรบ้างคะ
กลายเป็นที่ตั้งของมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยครับ เป็นศูนย์กลางการศึกษาบาลีหลักสูตรนานาชาติเลย มีสามเณรเป็นร้อยๆรูป เกือบ สองร้อย รูปแล้วครับที่เรียนอยู่
สุดยอดมากค่ะ จากคำสั่งของหลวงปู่ทอง สู่เหตุการณ์รถสตาร์ทไม่ติด แล้วก็นำมาสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ของดร.พัสกุล กลายเป็นการสานต่อมรดกธรรมของสมเด็จอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็ยังสร้างประโยชน์ให้พระศาสนาอย่างมหาศาลเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องราวที่ เอ่อ จะว่าเป็นเหตุบังเอิญที่มาเรียงร้อยต่อกันอย่างน่าประหลาดใจก็ได้ หรืออาจจะเป็นการส่งมอบภารกิจสำคัญทางพระพุทธศาสนาจากรุ่นสู่รุ่นอย่างมีนัยสำคัญจริงๆ
อืม ก็น่าคิดนะคะว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ หรือการกำหนดมาแล้ว
ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ ให้เราท่านทั้งหลายได้นำกลับไปพิจารณากันต่อเองนะครับ ว่าเรามองเรื่องนี้อย่างไร
เป็นแง่คิดที่ดีมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ